สวัสดีค่ะ เปิดบ้านกับ INTERHOME EP นี้สุภามาชมบ้านเดี่ยวในโครงการเนวาน่าไอคอนปิ่นเกล้าซึ่ง หมู่บ้านนี้เนี่ยตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสาย 2 ค่ะ ซึ่งจะใกล้กับถนนสายหลัก 2 สายก็คือถนนบรมราชชนนีกับถนนกาญจนาภิเษกค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ต้นโครงการเลยใกล้กับหน้าหมู่บ้านมาก มีขนาดประมาณ 145.2 ตารางวาค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยจะมี 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ห้องครัว และ 1 ห้องแม่บ้านห้องน้ำในตัวค่ะ บริเวณลานจอดรถเนี่ยจอดรถได้ประมาณ 4 คันภายในตัวบ้านค่ะ แปลนบ้านเนี่ยจะเป็นลักษณะรูปแบบรูปตัว J ค่ะ ถ้ามองจากมุม Bird Eye View มีสระว่ายน้ำอยู่ด้านข้างของตัวบ้านค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงอยากชมภายในตัวบ้านกันแล้ว เดี๋ยวตามสุเข้ามาดูข้างในกันเลยค่ะ มาดูส่วนแรกกันก่อนค่ะ เดินเข้ามาจะเป็นโถงทางเดินหน้าบ้านค่ะ อันนี้จะบิ้วกระจกไว้สำหรับเช็คความเรียบร้อยก่อนออกจากบ้านค่ะ ถัดเข้ามานะคะจะเป็นโซนรับแขกค่ะ สามารถรับรองแขกได้ตั้งแต่ 7-10 คนเลยค่ะ เดินเข้ามาถัดจากโซนรับแขกก็จะเป็นส่วนของตู้โชว์ของสะสม เดินตรงมาตามโถงทางเดินยาวค่ะ สิ่งแรกที่จะเจอก็เป็นแผนที่ครัวค่ะ เป็นพื้นที่สำหรับเตรียมอาหาร จะเป็นครัวฝรั่งนะคะ ถัดออกไปก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารค่ะ ต่อไปจะเป็นโซน living area ค่ะ ซึ่งโซนเนี้ย living เนี่ยจะเชื่อมกับทางไปชานพักที่สระน้ำได้ มีกระจกทั้งสองฝั่งเพื่อให้ลมเข้าค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนของโซนซักล้างและก็ครัวไทยค่ะ ถ้าทำอาหารหนักๆ มีกลิ่นแรงก็จะมาใช้ครัวนี้เพราะว่าจะมีเครื่องดูดควันออกนอกตัวอาคาร โถงบันไดของบ้านหลังนี้จะมีขนาดกว้างมากเลยค่ะ เดินเรียงกันได้ถึง 3 คนเลย และลักษณะจะไม่ทึบมาก เพราะว่าเราจะเจาะช่องกระจกขนาดใหญ่ มี chandelier ตรงกลาง เพิ่มความสวยงามค่ะ ไปดูข้างบนเลย พอขึ้นมาถึงชั้น 2 นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานของด้านบนเนี่ยก็จะเป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ ก็จะมีห้องนอนเล็ก แล้วก็ห้องนอนใหญ่ Master Bedroom ทางด้านนี้ค่ะ ไปชมกันเลย โซนนี้จะเป็นโซนนั่งพักกันง่ายๆ ภายในครอบครัวดูมีความเป็นส่วนตัวนะคะ ถ้าสมมุติมีเพื่อนมาปาร์ตี้ด้านล่าง แต่ว่าลูกๆคนอื่นไม่อยากเข้าไปแจม เราก็สามารถมานั่งตรงนี้รอได้ มาดูในส่วนห้องนอนเล็กกันก่อนค่ะ ห้องนอนเล็กอันนี้เล็กแค่ชื่อค่ะ แต่ว่าไซส์เนี่ยมันคือไซส์ใหญ่ สามารถจุเตียงได้ถึงไซส์ 5 ฟุตเลย ถึง 6 ฟุตก็ได้ค่ะ ส่วนด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง หรือเป็นโต๊ะทำงานแล้วแต่เลยว่าลูกหลานอยากจะ adapt เป็นอะไร ในส่วนของตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็จะค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว บิวสูงถึงเพดาน ห้องนี้จะเป็นห้องนอนไซส์เล็กที่สุดนะคะ แต่ก็ไม่ได้เล็กต่างจากห้องเมื่อสักครู่มาก เดินเข้ามาเนี่ยด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำเลย ข้อต่างกันก็คือห้องนี้จะไม่มี walk-in closet แค่นั้นเอง แต่จุดที่มา เพิ่มเป็นข้อดีของห้องนี้ก็คือวิว มันจะเป็นวิวสระน้ำค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวบ้านเนวาน่าไอคอนปิ่นเกล้าหลังนี้ ตัวโครงการเนี่ยจะใกล้แหล่งสาธารณูปโภคมากมายค่ะ อาทิเช่น เดอะพาซิโอพาร์ค เดอะมอลล์บางแค ซีคอนบางแค เซ็นทรัลปิ่นเกล้า บิ๊กซีเพชรเกษม โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค โรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลหนองแขม โรงเรียนเพลินพัฒนา โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศธนบุรี โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี สวนหลวง 2 และขนส่งสายใต้ใหม่ค่ะ ลูกค้าท่านไหนอยากทราบรายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติม สามารถถามได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ หรือลูกค้าท่านไหนอยากฝากขายกับบริษัท INTERHOME สามารถติดต่อสู่บริษัท INTERHOME ได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เช่นกันค่ะ EP นี้ลาไปก่อน ฝากติดตาม EP หน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ